ครับวันนี้ผมจะพา มาชมการติดลูกของ น้อยหน่าสับปะรดหลังการผสมเกสรนะครับ จากการที่ผสมเกสรแล้วนี่ พอติดผลแล้ว ได้สักระยะหนึ่ง ผลเขาจะโตไวมากเลยครับ เนี่ยครับ โตไวครับ ทรงก็จะสวยครับ นะครับกล้องไม่ค่อยจะชัด กลางแดดนะครับ นี่ครับโตไวมากเลยครับ เดี๋ยวเทียบกับเหรียญสิบให้ดูครับ นี่นะครับ อันนี้เริ่มขยับโตไวมากเหมือนกันครับ ผลสวยครับเนี่ยสวยมากครับ ผลนี้ไม่ถึงกับสวยเท่าไหร่ แต่ลองเอาไว้หรือเด็ดออกดูอีกทีครับนี่ครับ โตกว่าเหรียญสิบไปแล้วครับ คู่นี้ก็ เริ่มขยับโตครับ เนี่ยครับดูครับ เดี๋ยวคงต้องไว้หนึ่งผลครับเดี๋ยวดูผลที่สวยที่สุดครับ นี่ก็โตสวยงามผลนี้ก็สวยงามครับ นี่ครับทรงผลยาวสวย โตนะครับโตไวมากครับช่วงนี้ กิ่งนี้ติดสามผลเลยครับ เริ่มโตครับ นี่ทรงนี้ก็สวยครับ นะครับ ทรงผลสวยครับ แดดอาจจะแรง นะครับ สวยงามครับ เดี๋ยวมาลุ้นอีกทีว่าผลจะโตสัก น้ำหนักสักเท่าไหร่ เทียบกับแหลมสิบนะครับ เริ่มโตไวครับชุดนี้คู่นี้ โอเคครับ ลองผสมกันดูนะครับ ผสมเกสรดูครับ ได้ส่งผลที่สวยมากๆครับ โอเคครับ คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ